สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ ก็สาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่าค่ะ โอ้ย ตอนนี้จะม่วงหรอตอนนี้มื้อนี้วันจันทร์ Thanks babe. มื้อนี้วันจันทร์ค่ะ มื้อนี้สาวอุดรกับเจมส์หยุดงานแล้วก็พากันไปหาเลาะหัวเขามาว่าช่วง นั่งอันนี้ ไปซื้ออีปูมา ปู มื้อนี้ซื้อมาบ่หลาย ซื้อมาบ่หลายปานใดซื้อมาแค่ เครื่องถังค่ะ น้ำสาวอุดรในน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยเก่ามากมื้อคืนเนี่ยถ้วยเก่ามาบ่ได้เฮ็ดใหม่ กับ vinegar and vinegar and what babe? Old Bay.
Old Bay, red pepper, salt.
Old Bay, red pepper and salt and vinegar. อันนี้อันแบบอเมริกันที่เขาเจ้ากินค่ะ แต่ก็แซ่บอยู่มันเป็นสุ่มๆแหม เจมว่าสาวอุดรเฒ่าหลายว่าซั่นเวลาเว้านี่รอยตีนกาขึ้นนำหมู่นี่หนูเลยบอกว่าเฮ้ยเจ้านี่เว้าปานเจ้าของบ่เฒ่าเนาะนางบอกว่า โอ๊ยข้อยเฒ่ากับผู้ผู้ชายเฒ่าบ่เป็นหยังดอกบ่คือผู้หญิงเฒ่าแล้วมันก็แย่อยู่ปูหนึ่งใส่โอเบอืมตั้งไปเดี๋ยวสิบ่เห็นมาบเอานี่หักลงสิบ่เห็นถาดนี่ปูสาวอุดรถาดไงหลาย กินกันสองคน ปกติซื้อมาถาดยังไงน่ะกินบ่หมดดอกค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเอาไว้กินหลายมื้อเอา ไว้กินประมาณสองสามมื้อจักหน่อยก็สิหมดจักหน่อยก็สิหมดฤดูแล้วหนึ่งสามสิบนาทีมื้อนี้สาวอุดรไปหาหมอมา ไปตรวจร่างกาย ยังบ่ได้หยังดอก ตรวจอันนั้นซื่อๆมีนัดอีกเดือนหน้าก็สิตรวจพ่อว่าสาวอุดรให้คอเลสเตอรอลแน่นอนคอเลสเตอรอลสูง กินแต่อาหารซีฟู้ดหลายก็ได้หมอให้ยามากินหนูก็บ่ได้กินเนี่ยกินบ่แล้ว กินหน่อยๆน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูมีสองสูตร You want the sauce too, babe?
Mm, try it.
Very good though. บ่อยากให้นางกินหลายแต่นางกำลังลดความอ้วนอยู่ลงไปหลายโลเติบอยู่ค่ะ มันนั่งผอมบ้างวะเห็นแฟนคลับบางคนทักว่าเจมส์ผอมลงหรือเปล่า นั่งกับผอมลงอยู่นิดนึง แต่ว่า ขี้โผก็ยังยั่งอยู่เพราะว่าโตใหญ่เนาะค่ะฝรั่งเขาจะโตใหญ่เจมส์ในโครงสร้างโตใหญ่ โครงสร้างเขาใหญ่ หุ่นใหญ่ จ้อยหลายกับสิบ่เป็นตะเบิง แซ่บ กินแต่อาหารทะเลหลายก็ได้ติ เมื่อวานกับเมื่อคืนก็กินกุ้งมื้อนี้กินอีปูล่ะ กินยามันหมดน้ำไม่ได้กิน ห่อนหลายมื้อเนี่ยแค่ก็บ่ห่อนปานใด หนูมักแหะแทะขามันจ้ะ ขากับมีเนื้อคือกัน
See you, buddy. Nice getting you. Nice meeting you. Nice meeting you.
It's Riley and Carly, and we're the Florida Keys, and we found some subscribers wanted to ask us some questions. All right.
ที่แรกว่าสิพากันไปเบิ่งหนังแล้วสไปเดอร์แมน
Yes, Robert Arrington
เจมส์ปะสิไปอยู่บ่ สิอันนั้นแล้ว แต่ได้กุญแจแล้วขึ้นรถออกถนนละ
Or cooking.
แต่ว่าสไปเดอร์แมนมันออกมาเป็นเดือนแล้วเด้ว่าซั่นเด้ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไปแล้วกัน
Um,
เนื้ออีปู
I guess the all the instruction that he gives you, you know, how to fillet a fish or how to do a certain rig on a fishing setup, that kind of thing.
Okay. What should Robert's next video be on your channel?
Mm.
You like that sauce?
Uh, us fishing with
You like it?
<laughs> in the Florida Keys.
It, it kind of thick though. I don't know.
Out here in Sutherland Key. Uncle Larry's leaving this afternoon, and uh, so is Monroe and Cindy. So we're gonna take them out to Looe Key. This Is the largest living coral reef
มื้อนี้บ่มี เบียร์
in the in North America. It's absolutely amazing.
Have no beer today, babe. No beer.
Hide right there, Joe. So anytime you come out to Looe Key, be sure to pick up some chum.
It's okay.
This is the Bionic Bait, really good Menhaden chum. The fish love it, and it's a great way to have the fish come up close to your boat so you really get a good look at them.
มันหยังสุเกีย
But make sure you don't leave your trash. Just let it sit back here, it'll wash out, and then before you leave, you're good to go. Look at this. Watch this. Watch the fish just come from nowhere. Millions of them.
กินสองซอส ถ้าตัว หนักๆจะเนื้อแน่น
He literally just ate the entire
ตัวนี้หนัก
bag and sucked out the whole thing at one time. This is insane.
เวลาเลือกอีปูอะ
There we go. Look at this.
ถ้ามันตัวใสๆตรงนี้บางๆอ่ะ เนื้อบ่แน่น แต่ถ้าจะเป็นดำๆไงเป็นดำๆหนาๆเนื้อแน่นค่ะ
Life is made up of precious moments.
แฮ
This was a precious moment.
่ ขาปูน้ำจิ้มซีฟู้ด
Hey, buddy! What's going on? Awesome. Say hey to everybody on Get Me for Dinner. <laughs> That's gonna be in the show.
ที่ไปปั่นจักรยาน
That's cool, man.
หลังจากกิน
That's really cool.
แล้วที่ไปว่าไป กินแล้ว อาจจะเมื่อย
Just like that, ladies and gentlemen, this ride's over.
ง่วงนอน
We are in the R V, heading home. I just pressed the reset button, so we'll see how many miles it is. Can't wait. Maybe Aria and Sarah at home. Emma's gonna be here in about a month.
เบิ้ง เนี่ยตัวนี้นะคะสาวอุดรที่เปิดให้เบิ้ง
I'm a happy man.
สิต่างกันกับตัวแรก หลาย
You guys rock, and I'll see you soon.
อ้าวเขาสิรู้ได้เลยว่าเนื้อเขาจะหนาเพราะว่าเขาสิหนัก ไข่มัน
Well, Pi and I are getting all kitted up.
ความมัน
Time to take the bike out.
Oh, that again. That guy.
I've got to go back to
ปรากฏเบิ่ง YouTube อ่ำ
I forgot to get milk and bread,
channel ของอันฝรั่งอยู่
and got to get my glasses fixed.
อยู่เมืองไทย
Yeah, I know. Brand new glasses and they're broken.
นางอันนี้มักเบิ่งเขาเจ้า เขาเจ้ามีเมียไทยเมียเขาพาไปเก็บเห็ดว่าซั่นไปเก็บเห็ดอยู่ในโคก
I'm not even quick. Here we are.
ในป่าทั้งภูเขาเขาเจ้าอยู่เชียงราย
Kind of uh, properly to the, uh, the left.
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาไปเก็บเห็ดว่าซั่นเด้
So we went back Feet are fine this morning. A little bit sore where the injection's put in, but apart from that,
เบิ่งเนื้อตัวนี้แน่นคัก แน่นมาก
cool.
อะไรตึ
Make sure you say good things, not bad things.
So quite happy with that. Next week, go back, get some x-rays done, and
What?
Make sure you don't say anything bad.
then find out uh,
I don't say anything bad.
what the results are gonna be
I'm just saying.
I say this this
regarding the weather. Seems quite calm. So, um,
You don't know who's watching.
yeah, just up behind the tree.
this guy, he's why I always like
Right, time to get on that bike.
pick out the mushroom and you wanna show me all that stuff.
Head on Tuesday. There's a little bit cloudy,
Yeah.
Yeah.
He has a good life.
but uh, sun's out.
Yeah. I like it though.
And there's nothing better than riding a bike in this weather.
หนูมัก
Just perfect.
มักเก็บเห็ดหนูมักเข้าป่า
Back on the farm.
ส่วนเจม
I've got the uh, grasses done. Well,
ไปเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดสวนอยู่แบบสมถะ
picking out the vegetation days before they're fixed. Not a problem.
นางอันนี้อยู่บ่ได้ดอก
Go back.
ใจขาดตายคัก
Give me a chance to go back to my noodle shop and eat again. And I did eat while I was down there. Absolutely starving. I didn't want to eat
ๆ นางบ่มักออกแดด
because of my gums being sore, but uh, today, no problem.
หนูก็บ่มักออกแดดคือกันแต่หนูหั้นมัก
So, uh, yeah,
ไปมักไป
leaky belly. Lovely.
แนวจั่งซั้นแหมค่ะ
Now, I'm not actually sure whether you guys can see this, 'cause there's no zoom function on the GoPro, which is a bit of a shame.
เผ็ดเดะน่ะนางกินได้จ้ะ
But where it's all sort of green here, you're getting the uh, tilapia come up and eat it all, 'cause it's all vegetation and they love it. Yeah, it's definitely looking a bit clearer. What are you up to then?
แซ่บ
Hey? What are you up to? Today, Pi's dad's uh, emptying the uh, new pond to pump all the water out, and he said hopefully it gets finished by the end of today. He'll then start pumping water back into the well. So nice, fresh, cool, clean mountain water, and then uh, there'll be a lot of vegetation put in there.
There's something cut me right here. I don't know what is that.
And then hopefully next week, Pi and I'll take a trip up to uh, Wiang Chai and go and buy a load more fish.
Oh,
Mm, chickens are perking up.
เพราะไงอันนี้เลี้ยงกบพร้อมเด้
Frogs are looking okay this morning. Right, so we've got this pond there.
เจมมักเบิ่งเลาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเฮ็ดฟาร์มนำเมีย
There we are with that
Where he from เจ้
away.
Hmm?
มีฮอดสวน
Oh, you can already see just how much water's come out of it.
สวนข้าวโพด
Somewhere in England, I think.
That dak dak is such a great machine though.
เดี๋ยวมามาจาก อังกฤษว่าซั่น
Don't know what they do without it on the farm, to be honest with you. It's just such a versatile bit of kit.
อยู่แบบสมถะ อยู่กับเมียเขาเจ้าอยู่เชียงรายหมองเขาเจ้าอยู่เป็นตะเป็นจะอยู่แต่อยู่ค่ะ
There you go. Straight into the creek behind.
แล้วพาเขาป่าเขาดง
Very cool there.
ไทยฮอนน่าเป็นหมดเลยน่ะ
My dad said that, uh, it'll only take a couple more hours now for that to empty.
อะไรซุกี้
So, uh,
ชื่อวันแบบ
then he'll put, uh, that back round the other side of the well pump, which is over there. Hook up the, uh, pipeline and then start pumping water back into the, uh, pond.
อ่ะ ไปละบาทเนี่ยสิบกว่านาทีแล้วค่ะเช้าต่อไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยว
Imagine how high this, uh,
สิกินอีปูต่อกับ เจมท่าสิ
rise goes up.
ท่ายนี่มันก็สิยาว เนาะ
Can't go any
เดี๋ยวเขาก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามสาวอุดรที่เขา
uh,
เนาะมื้อนี้ลาไปแล้ว
pretty, uh,
สวัสดีค่ะ
it again. She does.
ดูความดูความปูกระมังหนึ่งถังหนึ่งถาดหนึ่งเบิ่งเอาหลายหลายกินสองคน อันนี้ซื้อมาบ่หลายค่ะ ซื้อมาแค่ครึ่งถังเอง